สร้อยแสงดาวมาแล้วค่ะทุกคน หลัก 5 ข้อที่ควรรู้ก่อนตาย 1. ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ คุณได้เป็นตัวของตัวเองไหม คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบ หรือคุณไปเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวของคุณเอง คุณไปทำในสิ่งที่คุณไม่ได้รักไม่ได้ชอบ ฝืนใจบ้างไหม คุณไปทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการไหม อันนี้ต้องมาสำรวจนะคะว่าคุณได้ซื่อสัตย์กับตัวเองไหม และทุกๆอย่างที่คุณคิดลงมือทำลงไปแล้ว คุณจะต้องเอาตัวเองเข้าไปรับผิดชอบ ไม่ใช่โบยเป็นความผิดของคนอื่น เป็นเพราะคนอื่นที่ทำให้ชีวิตของคุณเป็นแบบนี้ แบบนี้ไม่ถือว่าซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ข้อที่ 2 ใช้ชีวิตอย่าเสียดายทีหลัง ไม่มีอะไรที่จะมารับประกันว่าสิ่งที่คุณได้ลงมือทำจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว ฉะนั้นกล้าที่จะพาตัวเองไปสู่ความท้าทายนะคะของชีวิต คิดลงมือทำอย่ามัวนั่งแต่กลัวกลัวผิดพลาดกลัวผิดหวังกลัวทำไม่ได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะความกลัวเหล่านี้จะดึงจะฉุดจะรั้งพาคุณไปสู่ความล้มเหลวของชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนใหญ่ จะเป็นคนที่กล้านำพาตัวเองไปเผชิญหน้ากับความท้าทายนะคะเผชิญหน้ากับความกลัวในตัวของตัวเอง เพราะความกลัวเป็นสิ่งที่ตัวเองสร้างมันขึ้นมา ฉะนั้นเขาจะทำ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 ลงมือทำผิดหวังลงมือทำไม่สำเร็จ ลงมือทำล้มเหลว ลงมือทำทำทำไปเรื่อยๆ แล้วประสบการณ์จะบอกวิธีการที่นำพาเขาไปสู่ความสำเร็จได้เองนะคะ ฉะนั้นคนที่มีโอกาสที่จะมานั่งเสียใจในภายหลัง คนที่จะมีโอกาสที่จะมานั่งเสียดายในภายหลัง คือคนที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย จมอยู่กับความกลัวของตัวเองที่สร้างมันขึ้นมา ข้อที่ 3 รักที่จะอยู่ อยู่ด้วยความรักข้อนี้สำคัญ เพราะว่าข้อนี้จะต้องเป็นคนที่มีทัศนคติทางด้านบวก สิ่งที่คุณคิดลงมือทำเป็นกิจการงานเป็นงานอดิเรกของคุณ สิ่งที่คุณหลงไหลคลั่งไคล้มีความรักความชอบก่อให้เกิดเป็นรายได้ที่นำมาหล่อเลี้ยงชีวิตของคุณและครอบครัวของคุณแถม ยังเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้ด้วย นี่คือความหมายของการมีชีวิตอยู่ ถึงได้บอกว่าข้อนี้สำคัญ เพราะว่าคุณจะต้องมีพลังงานด้านบวก มีความรักให้กับตัวเอง มีความรักให้กับผู้อื่น คุณจะมองโลกนี้เป็นโลกที่สวยงามตามความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องที่เลวร้ายเข้ามาในชีวิต สิ่งที่เป็นพลังงานด้านลบในชีวิต แต่คุณมีความรักอยู่กับตัวเอง คุณเข้าใจชีวิต และคุณก็จะมีความรู้สึกอยากที่จะอยู่ต่อไป รักที่จะอยู่ อยู่ด้วยความรักนี่คือพลังแห่งความดีงามของชีวิตนะคะ ข้อที่ 4 มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะข้อนี้สำคัญมากๆสำคัญที่สุดในบรรดา 5 ข้อนี้ด้วยเลยนะคะ เพราะว่าการมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะทำให้คุณมีสติสัมปชัญญะที่จะมีความสามารถในการคิดและตัดสินใจนะคะ อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ฉะนั้นณปัจจุบันนี่คือเวลาของคุณพื้นที่ของคุณ ฉะนั้นคุณจะต้องเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณ อะไรที่ควรเร่งรีบทำก่อน อะไรที่ควรรอคอยทำทีหลังนะคะ การมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะจะทำให้คุณเข้าถึงแหล่งพลังงานที่นำไปสู่ปัญญาอันสูงส่ง ที่จะเป็นแสงทองส่องนำทางให้ชีวิตของคุณได้พบกับความสุขความสมดุลในชีวิต การตื่นรู้ก็คือการที่คุณมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญมากๆในข้อ 4 นี้ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 5 คือเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องมีก็คือ เป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ คนที่เห็นแก่ตัวคอยเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น จะนำพาให้เขาไปประสบความขาดแคลน ความรักความอบอุ่นความผิดหวังของชีวิตนะคะ แต่ถ้าใครเป็นคนที่เป็นผู้ให้ให้ด้วยใจจริง ให้มากกว่าเป็นผู้รับ มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แม้เขาไม่เรียกร้อง แต่ความสุขความสมหวัง ความสำเร็จ ความอบอุ่น ความรักจะเข้ามาสู่ตัวเขาอย่างแน่นอน จะเข้ามาช้าหรือเร็ว อย่างไรก็ต้องเข้ามานะคะ ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคน หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวคุณและผู้อื่น ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้สิ่งที่ดีงามก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวคุณนะคะ ขอให้โชคดีสุขสมหวังค่ะ บ๊ายบาย